สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์ บรรจงรัตน์ นิสิตรหัส 661081515 คณะนิติศาสตร์ สาเหตุที่ผมเลือกเรียนวิชานี้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนชวนมาลง แล้วก็เป็นวิชาที่ได้ความรู้และการปฏิบัติการหัวเราะบำบัด ซึ่งผมชอบมากครับ แล้วก็เป็นวิชาที่ไม่มีสอบปลายภาค ผมจึงเลือกลงครับ แล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังจากวิชานี้ก็คือ ต้องการเทคนิคการสร้างความสุขที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันและก็การทำงาน สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากวิชานี้ก็คือเทคนิคการหัวเราะบำบัดที่ช่วยลดความเครียดได้ แล้วก็การฝึกสมาธิมีสติรู้ตัวอยู่ แล้วก็ความหมายของความสุขที่แท้จริง การเข้าใจว่าปัจจัยสำคัญก็คือการทำทัศนคติของตนเองให้มีความสุข สิ่งที่ผมได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ บันทึกอารมณ์ความรู้สึกในแต่ละวันทำให้ผมรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ามีความรู้สึกมีอารมณ์แบบไหน และควรปรับอย่างไร มีการมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ลดการตำหนิของตัวเอง ความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองอยู่เสมอครับผม ผมได้นำความรู้ที่ได้ไปแนะนำให้เพื่อนๆ หัวเราะบำบัดไปสอนเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆหลายคนรู้สึกว่าผ่อนคลายและมีพลังมากขึ้น